สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รู้ทันการเมืองไทย ถ้าอยากรู้ทันการเมืองต้องดูรายการนี้เลยนะคะ กับทางท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนและดิฉันกุณิดาชวนกุลนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มันสับสนโอลหม่านกันไปหมดเลยฮุนเซนก็จะเปิดอีกอะไรแม่งมั่วซั่วหมดไอ้รัฐบาลก็แย่งกันโอ้โหเสรีก็บอกเหมือนหมาแย่งชามข้าว คุยกับอาจารย์
รองศาสตราจารย์ดรโอฬารถิ่นบางเตียวนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์อะไรครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับมันเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยเนี่ยครับอยู่ดีๆกลายเป็นรองเขมรในทุกๆเรื่องไปเลยนะครับอาจารย์
ผมประเมินนะครับว่าคือส่วนหนึ่งนะครับในทางการเมืองต้องยอมรับว่าการข่าวของเขมรเนี่ยนะครับเขาเขาดีดีมากในทางการเมืองไทย เขารู้ว่าความรู้สึกนะครับของคนไทยนะครับกับรัฐบาลเป็นยังไง และที่สำคัญนะครับผมคิดว่า ทางกัมพูชาโดยเฉพาะสมเด็จฮุนเซนหรือว่าสมเด็จวุ้นเส้นเนี่ยนะครับเขารู้ตื้นลึกหนาบาง
วุ้นเส้น อ่า
สำคัญของผู้นำทางการเมืองเราก็โดยเฉพาะตระกูลชินวัตร พอเป็นเช่นนั้นปั๊บก็จะสามารถที่จะปลุกปั่นอะไรก็ได้เพราะเขารู้ว่า รัฐบาลเราเนี่ยไม่กล้าตอบโต้เขา
อืม
เพราะว่าพอตอบโต้เสร็จปั๊บเขามีข้อมูลนะครับที่จะพร้อมจะแฉจะเปิดเผย
อืม
มันก็ทำให้นะครับรัฐบาลเองก็ไม่กล้าตอบโต้
อืม
พอไม่กล้าตอบโต้เสร็จปั๊บไอ้ปัญหาหลายๆอย่างนะครับมันเป็นปัญหาที่คนในสังคมรู้อยู่แล้วครับอาทิเช่นนะครับเรื่อง ชั้นสิบเรื่องชั้นสิบสี่เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยคุณทักษิณ
อืม
คือคนในสังคมมารู้อยู่แล้วนะครับแต่เราอะนะครับโดนหลอกจากระบบราชการโดนหลอกจากกรมราชทัณฑ์
อืม
โดนหลอกนะครับจากโรงพยาบาลตำรวจ นะครับเพราะว่ามันเป็นการเมืองของชนชั้นนำที่ต้องการให้คุณทักษิณ เข้ามานะครับช่วยเหลือนะครับในกรณีของนะครับต่อสู้กับพรรคส้ม มันก็ไม่ได้ตั้งอยู่บนกระบวนการ ของความตรงไปตรงมาตั้งแต่ต้น
อืม
เรื่องนี้นะคนในสังคมก็รู้ นะครับคุณเซนก็รู้นะครับแต่ทางรัฐบาลตอบโต้อะไรไม่ได้ นะครับนี่ก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะนะครับปลุกปั่นกระแสได้ตลอดบวกกับนะฮะต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งผมก็เห็นด้วยนะฮะผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเลยว่า สิ่งที่คุณแพทองธารพูดว่า กองทัพโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่สอง ไม่ได้เป็นคนของฝั่งเรา ผมมั่นใจว่านี่คือเรื่องจริงที่คุณแพทองธารพูดจากความรู้สึกและผมก็ประเมินว่าคนที่ติดตามการเมืองก็คงจะคิดเช่นนั้นแหละครับว่ากองทัพไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกับรัฐบาลเพราะรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลพิเศษจริงๆนะครับเป็นเช่นนั้นปั๊บนะ
อืม
สมเด็จวุ้นเส้นก็จะสามารถปลุกปั่นอะไรก็ได้นะฮะ
อืม
อืม แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เท่าที่สื่อเขาไปสรุปมาประเด็นที่ทางสมเด็จวุ้นเส้นแกไลฟ์เนี่ยนะคะ ประหนึ่งว่าแกไม่พอใจทางคุณอิงนะคะ เหมือนไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดนะ ที่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เรียกผมว่าพ่อ แต่จากคลิปเสียงก็คือ uncle ใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยอิงดูถูกผมหาว่าฮุนมาเน็ตไม่เป็นมืออาชีพอะไรแบบนี้ มุมของอาจารย์มองว่าที่เขาออกมาที่พยายามมาปั่นปั่นทุกวันนี้เป็นเพราะความไม่พอใจที่มีต่อคุณอิงจริงๆ หรือมันมีบางกระแสที่ว่าขัดกันในเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับบ่อนคาสิโนอะค่ะ
ผมว่าเป็นจิตวิทยาทางการเมืองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็น่าเห็นใจคุณแพทองธารนะ เพราะถ้าเราดูภูมิหลังของท่านนายกกับคุณทักษิณนะครับ สองคนพ่อลูกเนี่ยเขาก็มีความรักกันมาก เราเห็นท่าทีของคุณแพทองธารตอนที่สมัยที่คุณทักษิณโดนศาลตัดสินพิพากษาก็มีความผูกพันกันมาก แล้วด้วยความชาญฉลาดด้วยเกมการเมืองที่เหนือกว่าของสมเด็จวุ้นเส้นเนี่ยการพูดแบบนี้ผมคิดว่ามันจะสร้างตราบาปให้กับคุณแพทองธารไปตลอดชีวิตเลยครับ ว่าเออปัญหาทั้งหมดของครอบครัวที่ผูกพันกันมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องต่างๆเนี่ยมันพังเพราะคุณแพทองธารสองการบริหารต่างๆของประเทศในฐานะที่เป็นนายกเนี่ยนะครับพังเพราะคุณแพทองธารอันนี้ครับที่ผมเรียกเป็นชั้นเชิงทางการเมืองที่ที่เหนือกว่าของสมเด็จวุ้นเส้นนะที่ทำให้นะครับความรู้สึกกดดันเนี่ยไปอยู่ที่คุณแพทองธารนะครับส่วนนะครับเรื่องความขัดแย้งจริงๆนะครับเราก็นะครับต้องต้องดูกันต่อไปครับว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่แต่แน่นอนนะในในการเมืองระดับนำนะในในโลกใบนี้มันมีไม่ไม่กี่เรื่องครับหนึ่งนะครับแย่งอาชีพกันทำกินถามว่าฮุนเซนกับสมเด็จวุ้นเส้นนะครับกับคุณทักษิณเนี่ยแย่งอาชีพกันทำกินไหมไม่น่าจะใช่นะครับสองนะครับแย่งรูกันสังวาสก็ไม่น่าจะใช่
ครับ อืม ไม่ใช่ฮะ
สามแย่งอำนาจการปกครองซึ่งดูตอนนี้ผมคิดว่าความขัดแย้งเนี่ยนะมันน่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องอำนาจในทางเศรษฐกิจทางการเมืองของสองตระกูลนี้แหละครับที่มันเหนือที่มันมีความซับซ้อนมากแล้วท่าทีต่างๆนะครับผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะคาสิโนหรอกครับ
อืม
เรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องพื้นที่ทับซ้อนนะครับ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะครับที่เกาะกูดนั่นแหละครับเป็นหัวใจใหญ่ของความขัดแย้งถ้าเราจำกันได้นะครับตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาเนี่ยอยู่ๆเรื่องนี้ก็ถูกพูดนะครับอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลรัฐบาลมีท่าทีที่
อืม
อืม
จะขับเคลื่อนเรื่องนี้แต่สังคมกดดันมากซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ทั้งสองตระกูลเนี่ยคงจะพูดคุยอะไรกันอยู่นะครับว่าจะต้องทำเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพื่อที่จะได้นะครับไปจัดสรรผลประโยชน์ร่วมกันแล้วนะครับคุณโทนี่โทนี่เองก็ย้ำหลายครั้งว่ามันจัดการได้ง่ายต้องเอาทรัพยากรเหล่านี้มาเคลียร์ร่วมกันแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ไปต่อไม่ได้มันก็ทำให้นะครับสมเด็จวุ้นเส้นก็ไม่พอใจนะครับว่าเอ๊ะก็ช่วยกันมาตลอดนะครับพี่น้องเสื้อแดงตอนที่ต้องหนีกันไปก็นะครับขนาดว่า สสผู้ทรงทรงเกียรตินะครับในรัฐสภาไทยกินเงินเดือนภาษีประชาชนยังเขียนคำกรสดุดีแทบเท้าสมเด็จฮุนเซนนะครับ
อืม
แม้ผมเห็น
ถ้าไปดูในคลิป
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ผม อนาจใจครับ
ข้าวอาหาร ข้าวอาหารการกินนะฮะสมเด็จวุ้นเส้นก็ดูแล
ครับ ครับ
หลายๆอย่างผู้นำที่หนีไปนะครับสมเด็จวุ้นเส้นก็นะครับคอยดูแลทุกอย่าง ซึ่งมันแบบเนี้ยนะให้เหมือนกับช่วยเหลือดูแลทุกอย่างและไปตกคำรับปากเขาว่าจะดูแลผลประโยชน์นู่นนี่นั่นแต่ทำให้ให้ไม่ได้แล้วมาเจอเรื่องคาสิโนอีกนะครับผมก็เลยทำประเมินว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้สมเด็จวุ้นเส้นไม่พอใจอ่ะ
ครับ
อืม
อาจารย์ครับแต่ถ้าเรานักการเมืองเรานะครับ มี จรรยาบรรณ เป็นเมืองนอกเนี่ยเขาลาออกไปแล้วถ้าลาออกไปไอ้แพทองทานพานทองแท้พินทองอะไรบ้าบอเนี่ยจับไม่อยากจำชื่อแมงลาออกไปมันก็จบทุกอย่างก็จบสิ้น มันเกิดจากตัวเราหรือเปล่าครับที่ไม่ได้ออก
ใช่ครับในนี้ก็คือถ้าคือเรื่องที่มีคนไปร้องเรื่องจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยนะครับต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่ารัฐธรรมนูญมาตรานี้นะครับมันเป็นมามาตราที่กว้างมาก แต่หลักเจตนาจริงๆนะครับก็คือเขาอยากจะให้นักการเมืองครับมีจิตสำนึกทางการเมือง มีจริยธรรมทางการเมืองว่าอะไรที่ตัวเองทำผิดนะครับก็แสดงความรับผิดชอบแต่ถ้าตัวเองยังไม่แสดงความรับผิดชอบเนี่ยนะครับการที่ออกกฎหมายกว้างอย่างนี้เพื่อให้มีกระบวนการไปร้อง
อืม
นะครับเพื่อดำเนินการนะครับว่าอะไรที่มันเข้าข่ายมีความผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่าแต่ปรากฏว่านักการเมืองไทยเนี่ยเราไม่ได้ตระหนักเรื่องพวกนี้นะเราก็พยายามจะบอกว่าเรายังมีเสียงข้างมากอยู่
อืม
เรามาจากการเลือกตั้งนี่คือระบอบประชาธิปไตยแต่โดยหลักแล้วครับไอ้ระบอบประชาธิปไตยมันเป็นตัวแทนของความไว้วางใจ นะครับถ้าประชาชนหมดความไว้วางใจแล้วครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ามีถึงสี่ร้อยเสียงให้มีทั้งห้าร้อยเสียงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าครองใจประชาชนไม่ได้ครับมันก็หมดความชอบธรรมแล้วแต่ปรากฏว่านักการเมืองเราไม่ได้คิดในมุมนี้เขาคิดเพียงแค่ว่าเขายังอยู่ต่อได้นะครับและไม่ต้องแสดงความรับผิดชอบใดๆอย่างเช่นเขาก็อ้างว่าเขาได้ขออภัยไปแล้วนะครับด้วยความเคารพครับการขออภัยนี่นะครับมันไม่ได้หมายถึงการสำนึกผิดนะครับ ในทางการเมืองคือขออภัยคือยืนยันว่าตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะแต่อาจจะขัดความรู้สึกประชาชน และประการต่อมานะถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศที่เขามี
อืม
นักการเมืองที่มีมาตรฐานทางจริยธรรมสูงไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น นะครับถ้าเป็นกรณีนี้เกิดขึ้นกับสองประเทศนี้ครับ ผู้นำเขาลาออกตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ
ถูกต้องเลยครับ
แต่เผอิญผู้นำเราเนี่ยเขาไม่ได้ความสำคัญกับประเทศต้นแบบดีๆอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้แต่เขาไปไปยึดแบบเกาหลีเหนือครับ
อืม อ่า ใช่ครับ แล้วของเรายังพูดอีกนะครับ จะต้องอยู่เพื่อพิสูจน์ว่าไม่ได้ผิด ของเขานี่เขาไปทันทีเลยลาออกเพราะทำผิด เกาหลีแม่งไปกระโดดหน้าผาตายห่าไปเลยครับอาจารย์โอฬารประธานาธิบดีอ่ะ
ใช่ครับคือบอกว่าเราอะไปเราอะนะไปเอาตัวอย่างเกาหลีเหนือ
เออ
<laughs> แต่ก็ไม่เอาตัวอย่างเกาหลีใต้
ฮะ ใช่ฮะ
ทีนี้ค่ะอาจารย์คะ ทางวุ้นเส้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำเนี่ยกรุงเทพอาจจะมีสงครามยาวได้ และมีการไปชมด้วยว่ายุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยดีที่สุดที่เขาพูดเนี่ยเป้าประสงค์เขาต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกจริงๆไหมคะและถ้าเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยผลมันจะได้หรือเสียกับกัมพูชายังไงคะอาจารย์คะ
อืม คือผมประเมินนะครับว่าอย่างที่ผมนะครับนำเรียนตั้งแต่ต้นว่าการข่าวทางการเมืองของนะครับประเทศกัมพูชา ในสถานการณ์ทางการเมืองไทยนะครับเขาดีกว่า เราหลายเท่าเขารู้ตื้นลึกหนาบางการเมืองไทยพอสมควร การสื่อสารในทางการเมืองลักษณะนี้ผมประเมินว่าเขาต้องการที่จะสร้าง ความปลุกปั่นปลุกปั่นสร้างความวุ่นวายให้บรรดากลุ่มชนชั้นนำทางการเมืองเราเองครับโดยเฉพาะเขาจับสัญญาณได้ถูกนะครับว่าหลังจากนะครับคุณโทนี่นะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีตัวจริงเนี่ย ได้หาทางที่จะยึดกระทรวงมหาดไทยคืนนะครับจากเสี่ยหนูอนุทินเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าถ้าสองคนนี้นะครับเขามีความขัดแย้งกันเนี่ยนะครับถ้าเขาปลุกปั่นขึ้นไปอีกให้ความรู้สึกเกิดความขัดแย้งกันมากขึ้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะส่งผลโดยตรงต่อคุณแพทองธาร ที่จะไม่ให้สามารถในบริหารรัฐบาลยากมากขึ้นเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่านะครับพรรคภูมิใจไทยนั้นเป็นพรรคอันดับสองและอย่าลืมว่าพรรคภูมิใจไทยมีคุณเนวินที่เป็นครูใหญ่ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าจอมยุทธทางการเมืองคนหนึ่งอ่ะถ้าเกิดปั่นให้นะฮะคุณอนุทิน นะครับคุณเนวินเกิดความขัดแย้งกับคุณแพทองธารคุณโทนี่ได้เมื่อไหร่รัฐบาลก็จะไปต่อยากส่วนจะเปลี่ยนตัวเป็นใครอะไรยังไงผมคิดว่านะฮะเป็นการ ปลุกปั่นเฉยๆนะฮะถึงแม้ว่าจะ
อืม
สื่อสารในทำนองว่าสมัยพลเอกประยุทธ์ ความขัดแย้งระหว่างนะครับชายแดนกัมพูชา นะครับกับไทยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้คือพูดให้เห็นนะว่าท่ามกลางความขัดแย้งแบบนี้นะครับรัฐบาลแพทองธารอาจจะ โดน ยึดอำนาจนะหรือนะไม่ได้คือยึดอำนาจในความหมายว่าต้องเปลี่ยนตัวนายกนะไปหาพลเอกประยุทธ์หรือเปล่าคือทั้งหมดเนี่ย เป็นสิ่งที่เขารู้ว่าสถานการณ์การเมืองเราเป็นยังไงเป็นการปลุกปั่นเป็นการเสี้ยมเป็นคือการเสี้ยมนะฮะ
อืม
ฮุนเซนอยากจะนั่งนะกินไวน์เล่น Facebook นะครับโซเชียลที่กัมพูชาเห็นข่าวการทะเลาะกันของนักการเมืองไทยครับแค่นี้ครับ
อืม
ครับเพราะตรงนี้เขามีจะได้กันได้นะครับอาจารย์โอฬารเพราะว่าถ้าเผื่อเขาบอกว่าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเป็นใครแล้วเราเปลี่ยนเนี่ยเขาได้คะแนนในประเทศเขาจมเลยเห็นไหมกูสิบ
ครับ
อืม
เจ็ดล้านนะกูสั่งมึงได้เลยเห็นไหม
ใช่ใช่ครับ อ่าถูกต้องครับก็
เออ
เออ
คือไม่ว่าจะเปลี่ยนรูปไหนนะ
เออได้หมด
ผมก็จะบอกนี่ไงว่าเขาไม่ได้เป็นเฉพาะผู้นำในประเทศกัมพูชานะวันนี้เขายังทรงอิทธิพลทางการเมืองในประเทศไทยได้ด้วยเห็นไหมฮะไม่ว่าพูดไป
อืม อ่ะ
อืม
ทางทางไหนอย่างที่ท่านบรรณวิทย์ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
ครับครับ
คนก็จะรู้สึกว่าโอ้ผู้นำเราไม่ธรรมดาสมเด็จวุ้นเส้นเนี่ยมีอิทธิพลในการเมืองไทยสูงด้วย
เออ ครับ
นักการเมืองไทยยังต้องฟังแม้กระทั่งไม่ต้องอื่นไกลนะการที่สมเด็จวุ้นเส้นพูดถึงคุณทักษิณและคุณทักษิณไม่กล้าตอบโต้เนี่ย
อืม
อืม
ผมเชื่อว่าสื่อในเขมรซึ่งเป็นสื่อที่วุ้นเส้นนะครับกลุ่มทั้งหมดเนี่ยก็จะสื่อสารไปในทำนองว่านี่ไง ทักษิณมีอิทธิพลที่สุดในประเทศไทยซึ่งเราก็รู้
อ่า ครับ
ในขณะเดียวกันทักษิณยังไม่กล้าต่อกรกับวุ้นเส้นแสดงว่าวุ้นเส้นมีอำนาจเหนือรัฐบาลไทยด้วย
นี่ครับ
เหนือประเทศไทยด้วยซึ่งอันนี้ผมคิดว่าในในการข่าวในการสื่อของเขาในฐานะที่ตระกูลคุณกำลังตกต่ำจากการบริหารงานที่ล้มเหลวก็ตามแต่หรือ ความมีความพยายามของกลุ่มต่างๆในกัมพูชาที่ต้องการล้มนะครับตระกูลคุณเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ทำให้รู้ว่าเฮ้ยเขามีอิทธิพลสูงมากนะ
อืม
ต้องประเมินดีๆนะเขาไม่ได้มีอิทธิพลเฉพาะในประเทศไทยนะ
อืม
การเมืองไทยก็ยังคุมสภาพได้
อืม
ใช่ครับแล้วเขาทิ้งมาแต่ละอันเนี่ยน่ากลัวมากเลยบอกว่าเอ่อเขารู้เขาเนี่ยใครเอาเงินมาฝากไว้ที่เขาเยอะอย่าให้เขาเปิดนะอ่าอย่าให้เปิดนะเออมันคิดไปได้ว่าเฮ้ยแล้วมันจะใกล้ตัวเขามาเลยเว้ยมันไม่กล้าดิเพราะว่าเงินเงินเขาอยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับมัน
ครับ
อืม
คิดไปได้ร้อยแปด
ใช่ครับคือถ้าถ้าเราถ้าเราสังเกตนะครับท่านบรรณวิทย์
อืม ครับ
เราคุณทักษิณเป็นคนปากไวนะแล้วก็ตอบโต้ใครตอบโต้แรงด้วยนะอย่างเช่นการตอบโต้นะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
อา
ซึ่งเป็นการตอบโต้เชิงบูลลี่นะฮะซึ่งผมคิดว่าตอบโต้แบบนี้ไม่ดีเลยไปบูลลี่เขาไม่ไม่สมควรทำอ่ะ
<chuckles> อืม หนูรี
ท่านยังทำนะฮะท่านยังกล้าทำนะ
อะไรแบบนี้ อืม
แต่กับสมเด็จวุ้นเส้นไม่กล้าเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขารู้ว่าถ้าตอบโต้อะไรไปสมเด็จวุ้นเส้นเนี่ยถ้าสมเด็จวุ้นเส้นเปิดโปงอะไรมาอีกเนี่ยพังแน่นอนซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยทำให้รัฐบาลบริหารยากมาก
อ่า อืม
เราไม่สามารถตอบโต้อะไรเลยได้เลยเราจึงต้องใช้วิธีการบริหารแบบเป็นทางการในขณะที่การบริหารการแบบเป็นทางการนั้นไม่ว่าออกมาตรการใดๆคนก็ไม่ค่อยเชื่อถือครับ
ครับ
อ๋ออย่างเช่นบอกว่าจะตัดไฟแต่ก็ยังขายไฟเขาอยู่บอกว่าจะจะไม่ขายน้ำมันก็ยังขายกันอยู่เพราะอะไรฮะเพราะผมเชื่อว่าคนในสังคมไทยก็รู้ว่า
เพราะ อ่า อ่า
ผลประโยชน์ในเขมรนั้นไม่ใช่ได้ไม่ใช่เฉพาะนะกลุ่มทุนที่เป็นพวกสิงคโปร์มาเลเซีย ส่วนหนึ่งก็คือนักการเมืองไทยนี่แหละครับ มันก็เลยทำให้มาตรการต่างๆ คนก็ไม่เชื่อมั่นนะครับ แล้วดีไม่ดีนะคนที่ได้ผลประโยชน์จากการลงทุนในกัมพูชาคือคนในรัฐบาลครับ
นั่นเลยครับ แล้วเขาทิ้งไพ่มาแต่ละอันเนี่ยเพี้ยเพี้ยเพี้ยเลยการ์ตูนมันวาดดีครับ
ครับ
ผมดูอันหนึ่งนะครับ ว่าฮุนเซนกำลังยืนดุทักษิณทักษิณนั่งก้มหน้าอย่างเดียวเลย แต่ว่าพอหันกลับมาทักษิณกับเมืองไทยตวาดเขาไปทั่วหมดเลย
ครับ
แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ คือ
เออ
อืม
เราต้องเข้าใจนะครับว่าคุณโทนี่เนี่ยนะฮะท่านบรรณวิทย์ในฐานะที่เป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็รู้ว่าคนที่เติบโตมาในวงราชการเนี่ยเขากลัวอำนาจ
ครับ อืม
กลัวอำนาจมาก แล้วเขาก็รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่คุณโทนี่สามารถใช้อำนาจในสังคมไทยได้ เพราะเขารู้ว่าเขามีอำนาจสูงสุด อันนี้คือเขาก็รู้ว่าในเมื่อเขามีอำนาจสูงเยอะที่สุดเขาก็จะสามารถใช้อำนาจกับคนที่ไร้อำนาจได้ ในขณะเดียวกันพอไปเปรียบเทียบกับสมเด็จวุ้นเส้นเนี่ย
อืม
วุ้นเส้นเขาเขากุมอ่ะกุมข้อมูลกุมความลับ ไอ้ความลับและข้อมูลนี่คือคืออำนาจอย่างหนึ่ง
อืมใช่ครับ
ที่ต้องทำให้นะครับ คุณโทนี่ต้องยอม
อืม
อืม
เพราะเราดูนะ
นี่กลายเป็นกลายเป็นแมวเลยนะครับ นั่งเงียบเลย
ใช่พอเปรียบเทียบกับ
เออ
กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยอำนาจต่างกันน่ะ
อืม
ระหว่างโทนี่กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อำนาจต่างกันพออำนาจต่างกันปั๊บโทนี่ก็ใส่ไม่ยั้งเลยบูลลี่เขาเลย
เออ
อืม
เขาเป็นรุ่นพี่เลยนะครับ อาจารย์โอฬารรุ่นพี่ตั้งหลายปีเขาเป็นนักเรียนปกครองในร้อยตำรวจด้วย เสรีเขารุ่นแปดผมรุ่นเจ็ดไอ้ทักษิณว่ารุ่นสิบฮะ
ครับ ครับแต่แต่อำนาจต่างกันนะรุ่นพี่รุ่นน้องแต่อำนาจทางทางการเมืองต่างกันนะ
โอ้
อืม
โทนี่เขาได้สิทธิพิเศษนะครับในการที่จะมาต่อสู้กับพรรคส้ม
อืม
นะครับซึ่งไม่รู้ว่าสุดท้ายจะสู้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะหรือดีไม่ดีอาจจะหักหลังคนที่อนุญาตให้เข้ามาด้วยก็ได้
เออใช่ฮะ เป็นไปได้ฮะ
อืมทีนี้ค่ะอาจารย์คะมีกระแสข่าวหนึ่งออกมาว่ามีความเป็นไปได้ที่พรรคภูมิใจไทยจะกลับมาร่วมรัฐบาลเพื่อไทยที่มีคุณชัยเกษมนิติสิริเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเขาบอกเขียนแปะข้างฝาไว้ก่อนเลยอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
คือถามว่านักการเมืองไทยเนี่ยร่วมกันได้ไหมร่วมได้กันหมดครับแต่ถ้าร่วมแล้วอิทธิพลของนะครับโทนี่ยังอยู่เนี่ยผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยก็จะเสียรังวัดเสียจุดยืนทางการเมืองเพราะว่าชัยเกษมก็ยังเป็นเด็กของโทนี่อะครับถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงแม้จะเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แต่ผมคิดว่าโทนี่ยังสามารถชี้นิ้วสั่งได้อะ
เอาก็ให้คุณมาเป็นได้อะให้คุณเป็นได้ก็เอาคุณออกได้อะ
ผมเนี่ยถ้าเพื่อ ใช่ครับ ใช่ครับนอกจากนะครับว่าถ้าภูมิใจไทยจะมาเนี่ย
เออ
ตำแหน่งนายกต้องไม่ใช่มาจากพรรคเพื่อไทยอะครับ คืออย่างเช่นนะครับ
เออ
คือปัญหาก็คือชัยเกษมเป็นได้ไม่เป็นได้ แต่ชัยเกษมจะมีปัญหาเรื่องจุดยืนทางการเมืองเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ
อืม
ซึ่งเรื่อง
อืม
พบ
นี้ผมคิดว่าสังคมก็จะรู้สึกไม่ค่อยพอใจ
อ่า
นะฮะแล้วจะทำให้พรรคเพื่อไทยนะครับเสียความสัมพันธ์กับกลุ่มอำนาจเก่านะครับ มันก็อาจจะทำให้ไหลไปที่นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่แน่นอนพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับ
อืม
ก็อาจจะไม่สามารถไปต่อได้เพราะคุณพีรพันธ์ก็มีคดีความอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถุงยางชีพหรือการถือครองหุ้น พอพีรพันธ์ไปต่อไม่ได้ก็จะมีนะลุงคนหนึ่งนะครับ ที่ท่านเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าไม่มีผมแล้วทุกคนจะรู้สึกหรือว่าจะสักวันหนึ่งจะคิดถึงผมนะฮะ
<chuckles>
อ่า
ซึ่งวันนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามีคนคิดถึงลุงตู่
อืม
อ่า
ลุงตู่ comeback
วันนั้นแหละครับใช่ครับ คือถ้าสถานการณ์ตอนนั้นผมก็เชื่อเพื่อไทยก็ไม่มีทางที่จะยอมออกจากการเป็นพรรคร่วม ยังไงก็ต้องยืนกระต่ายครับ คือยังไงก็ไม่ต้องยังไงจะไม่ยุบสภาพูดง่ายๆก็ต้องยอมเป็นนั่งร้านให้กับพลเอกประยุทธ์ พอเป็นอย่างนั้นปั๊บภูมิใจไทยจึงมีโอกาสกลับเข้ามาครับ
เออเห็นผมเห็นด้วยกับอาจารย์ครับถ้าเผื่อว่าชุดนี้อยู่ไม่มีทางหรือไม่ก็เอาพี่ชายผมมานะครับเขาเอาแน่เอาพี่ป้อมผมก็มานะครับอ่าเพราะ
แต่เสียง
อ่าครับ
พี่พี่ป้อมผม
เสียงไม่ถึงใช่ไหมคะ
เออไม่เป็นไรเสียงไม่ถึง
เสียงไม่ถึงครับ
เสียงไม่ถึงไปซื้อเอาก็ได้ <laughs>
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 อ้าววันนี้บอกว่าให้บิ๊กป้อมเป็นนายกเสียงขาดสามเสียงขอประประกาศใต้ดินหน่อยใครจะมามั่งไม่ต้องบอกนะบอกมาด้วยความสมัครใจไม่เอาอะไรแลกเปลี่ยนมาเลย
ใช่ครับคือพูดง่ายๆคือไปคุยกันในทางลับนะฮะมาสิบเสียงเอาไปสองเอาไปสองเก้าอี้
ใช่ใช่ฮะ เออ ชี้ค้านรับไม่ไหวอะครับเออ
ใช่ครับ
อืม
เออ
แต่สถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยยังไงคุณอิงก็อยู่ยากแล้วถูกไหมคะอาจารย์ เพราะถ้าคือดูทรงแล้วน่าจะต้องไปด้วยกระบวนการของนิติสงครามไหมคะ
ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องกระบวนการเหล่านี้เลยนะ คือผมเชื่อผมเคารพในกระบวนการยุติธรรม แต่ผมไม่เชื่อกระบวนการยุติธรรมไทยครับ
อืม
ในในมุมของผมนะขึ้นอยู่กับเครือข่ายอำนาจเก่าว่ามีความจำเป็นต้องใช้บริการคุณทักษิณหรือไม่
อืม
อืม
ถ้าเครือข่ายอำนาจเก่ายังไม่มีตัวแทนที่ดีกว่า
อืม
และยังเห็นว่าคุณทักษิณและคุณแพทองธารยังมีความจำเป็นในการต่อสู้กับพรรคประชาชน ฟันธงครับ คุณแพทองธารรอด คุณทักษิณรอด
โอ้ โอ
อืม
ชั้นสิบสี่รอด
้
หนึ่งหนึ่งสองรอดหมดครับ
โอ้โ
โอ้โห
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ห
แต่ถ้าเกิดว่านะครับ เห็นแล้วว่าคุณทักษิณหรือว่าโทนี่เนี่ย
โอ้
เออยังอยู่ในภาวะเคลือบแคลงสงสัย
อืม
นะครับ คุณแพทองธารไม่อ่าคือถ้าคือพูดง่ายๆคือไม่ไม่ไว้วางใจอ่าถ้าไม่ไว้ไม่ไว้วางใจหรือไม่มีความจำเป็นต้องใช้ไอ้นี่คุณแพทองธารจะโดนมาโดนนิติสงครามแน่
อืม
คือผมไม่ได้มองว่าประเทศเรากระบวนการยุติธรรมมันปกติ
อืม
คือถ้ามันเป็นปกติมันไม่มาถึงสภาพนี้หรอกครับ
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่า
อืม
ผู้มีอำนาจหรือว่าเครือข่ายอำนาจเก่าอ่ะเขาจะต้องการอะไรยังไงกระบวนการที่ทำเหมือนกับเสมียนรับใช้อะไปเขียนมา
อืม อืม
ไปอธิบายมานะครับ
อืม
โทษนะพูดโทษนะกูจะเอาอย่างเงี้ยมึงไปเขียนมา
ครับ เออ
อืม
ใช่ครับผมไม่ผมฟังอาจารย์แล้วผมตกใจเลยเพราะทุกคนรอดหมด ตกลงประเทศไทยชิบหายคนเดียวเออ
ใช่ครับ คือ
ค่ะ
ระบบเรามันพังแล้วอะครับคือตั้งแต่การตั้งรัฐบาลก็ดีเรื่องชั้นสิบสี่มันทำให้ระบบราชการเราทั้งระบบสถาบันทางการเมืองเราพังพังที่อย่างเช่นการทุกวันนี้การพูดถึงการ
อืม
ซื้อกันซื้อเสียงกันก็เป็นปกติการหัวกันก็เป็นปกตินะครับการดูดกันก็เป็นปกติทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดนี่คือความเสื่อมของระบบการเมืองที่เรายอมรับมันได้คือ
อืม
ไอ้สภาพที่เรายอมรับความผิดปกติ ได้เนี่ยแสดงว่าบ้านเมืองเราผิดปกติไม่ปกติอะ
อืม
อืม ชัดเจนค่ะอาจารย์คะ
คือสิ่งสิ่งใช่ฮะ
อืม
เรารับยอมรับความผิดปกติจนกลายเป็นปกติอะ
เออใช่
ทั้งที่มันไม่สมควรยอมรับอะแต่เราก็ยอมรับ
อืม โอ้
ค่ะ แหม วันนี้ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มากนะ
ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์แหม
ครับยินดีครับ
คะ
ผมไม่ได้ไม่ได้เจออาจารย์นานเลยขอบคุณมากเลยครับครับ
ผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับจริงอย่างอาจารย์ว่าเลยน่ากลัวชิบหายเลยแม่งเอ้ยตกลงมึงรอดกันหมดประเทศพังโอ้ย
อืม
ใครคอมเมนต์บอกว่าหมูเลย
อืม
ประเทศไทยตัวผู้นำอย่างนี้มาทำอย่างนี้แล้วก็กับทหารตัวเองก็ไม่ถูกกันโอ้ยเละเทะเละเทะ
ค่ะ อืม ทีนี้ค่ะ มีอีกหลายอย่างนะที่ทางสมเด็จวุ้นเส้นแกพูดเนี่ยนะคะ ทั้งเรื่องการปราบปรามแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ เนี่ย แกย้อนถามเลยนะว่าใครกันแน่ที่หนุนอาชญากรตามชายแดน
เออ
แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่พูดถึงเรื่องของยิงมาได้ถึงกรุงเทพเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ต้อง อ่านี่นี่กองทัพกัมพูชามีอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ยิงไกลถึงกรุงเทพ ช่วงหน้าค่ะ
เออเออเออไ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 อฮุนเซนกินยาไม่ได้เขย่าขวดหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพูดคุยกับพลโทดรพงศกรรอดชมพูนะคะ ในช่วงหน้าพักครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ